I don't care what you're thinking as you turn to me. 'Cause what I have in my two hands is enough to set me free. I can fight the feeling to resist it over time. But when it's just too much to take, you sneak up from behind. Is it me you say you're looking for? Let me show you who I am and what I'm here for. Here for.
วันนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน 19 ท่านทั้งหมด
19ท่านนะคะ ปีนี้น่าจะสนุกแหละ
วันนี้พร้อมไหมคะ อดข้าวมากี่วันลูก ปกติแต่วันนี้พอจะทานวันนี้ตั้งใจทานกี่ถ้วยคะ
พี่เดียกินข้าวมายังตอนเช้า
8 หรือ 9 ถ้วยสำหรับครึ่งชั่วโมงแต่อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ถ้าเมาแล้วก็อยากมาซดน้ำร้อนๆ
นอนหรือยังนอนหรือยังเมื่อคืนนอนแล้วใช่ไหมคะ โอเค
เพิ่งตื่นนอน
เพิ่งตื่นนอน
อดข้าวมากี่อาทิตย์แล้วคะ
แห้งไหมคะ
ไม่ได้อดไม่ได้อดไม่ได้อด
ไม่ได้อดโอเค
ค่ะโอเคแล้วคืนนี้ถ้าได้รับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะยังร้องเพลงต่อไหมถึงอาทิตย์เนี้ย
ผมลาสักอาทิตย์
ลาสักอาทิตย์หนึ่งไปล้างท้อง
คืนนี้ร้องอยู่ไหมพี่ก๊อฟ
วันนี้ไม่ได้ร้องครับ
วันนี้หยุดใช่ไหมคะ
วันนี้บอกวงว่าจะขอมาแข่งก๋วยเตี๋ยวดูดีค่ะที่ดูดีป้ายแดง
โอเคค่ะ
What's your name? Where are you from? Are you from Sydney นะคะชื่ออะไรคะ
พลอยค่ะ ยังไม่ออกสื่อเนี่ย
อ๋อคุณพลอยเสียงเพราะมากเลยหน้าก็สวยด้วยไม่ทราบว่า ได้ รับทราบข่าวการแข่งขันมานานหรือยัง
ก็นานพอสมควรแล้วค่ะเพราะว่าอยู่แถวนี้ แล้วก็รู้จักกับพี่ๆเขาก็อยากแค่จะมาแบบจอยกิจกรรมขำๆเป็นประสบการณ์ด้วย
พี่เคยกินเยอะเท่าไหร่เคยกินยังคะ3 หรือ 4
โอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็เยอะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมาก
ทุกคนพร้อม
เดี๋ยวพี่ตั้มจะเป่านกหวีดให้นะคะเดี๋ยวนับ โอเคเดี๋ยวเราจะนับขออนุญาตนับภาษาอังกฤษนะคะ 10
9
8
8 7 6
5
5 4 3 2 1 เริ่มเลยค่ะ
1 ไมเคิลไม่ไหวแล้ว No more for you ไอ้ไงไมเคิลไม่ไหวขอเสียงปรบมือให้กับไมเคิลด้วยค่ะ วันนี้อิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว
รางวัลที่หนึ่งนะคะ 2,500 เหรียญ รางวัลที่สอง 1,200 รางวัลที่สาม
ค่ะ
600 รางวัลที่สี่ 400 รางวัลที่ห้ากินก๋วยเตี๋ยวฟรี1
ค่ะใช่ค่ะพี่บอมเบย์
ปี
รางวัลที่6เหรอคะ
รางวัลที่หก ตอนแรกว่าพี่จะเลี้ยง
อ่าฮะ
แต่เห็นผู้เข้าแข่งขันเลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้เลี้ยงตัวเองยังไม่ไหวเลยค่ะ
เล่นตัวเองก่อนเนาะ
ขอเลี้ยงตัวเองก่อนนะคะไม่รอด เลี้ยงฝรั่งดีไหมคุยเนิ่นนะ กินน้อย
อีก3 นาทีเท่านั้นค่ะพี่บอมเบย์3นาทีเท่านั้น3นาทีเท่านั้น
นี่อีก 3 นาทีนะคะพี่นิก
คุณหนึ่งคุณหนึ่งคุณหนึ่งกี่บะกี่ถ้วยละ รู้ที่หลัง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 
พี่หนึ่ง 10พี่หนึ่งอีก2 นาทีกินอีก2ถ้วยอ่ะ
แม่คุณหนึ่งนี่หน้าคุณเหมือนตัวปีที่แล้ว
พี่หนึ่ง10พี่หนึ่งนี่น่าคุ้นเนาะเหมือนชายในฝันนะ
ใช่ ใช่ในฝัน
พี่หนึ่ง 10
ห้ามโอ้นะคะแล้วก็
เอ็ด
ให้น้ำหมดด้วย พี่เดีย พี่เดียต่อไหมคะ
พี่นิกเหมือนจะ11
10
กองเชียร์ใครนะคะตอนนี้เชียร์เลยค่ะ
7 5 4 3 2 1 หมดเวลาแล้วนะ Time is over เดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะว่าผู้ที่ได้รับรางวัลที่1ของเราวันนี้
เป็นใครนะ
กี่ถ้วยและเป็นใคร
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
อินโดไทยแลนด์
โอเค อินโดนีเซีย
หรือไทยแลนด์พี่บอมเบ้ค่ะเชิญด้านนี้ก่อนเลย
โอเค
เชิญด้านนี้ก่อนเลยนะคะเราจะนับไปทีละคนด้วยกันเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
พี่เดียทานทั้งหมด9ชามขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
5 พี่เดีย9นะคะ
พี่เดีย9ต่อไปคุณปัญญาค่ะ
พี่ปัญญา7 8พี่ปัญญา8นะคะ
พี่ปัญญาชามที่8ค่ะขอเสียงปรบมือด้วย
แล้วตาคอไม่เห็นหนูอ่ะ
พี่ใหญ่
โอเคพี่ใหญ่11 พี่ใหญ่ 11 นะคะ
พี่ใหญ่11 ชามขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นว่าที่หนึ่ง
น้องซันน้องซัน5ค่ะ
น้องซัน 5ค่ะ
ลิซ่าลิซ่าลิซ่า 1 7 8
ลิซ่า8ถ้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้ลิซ่าด้วย
2 6 7 แคม7ค่ะ
แฮม7 ขอเสียงปรบมือให้แฮมด้วยค่ะ ภาพน่ารักมาก
นัด1 2 3 4 4ไหม
4ค่ะเพราะว่าน้ำไม่หมด
โอเค นัด4ค่ะ
น้องซันน้องนัดได้4ชามนะคะ
นัดกินข้าว ฮะ กินข้าวมาเหรอ
อิ่มมากเดี๋ยว คุณแบงค์
5 6แบงค์6ค่ะ
คุณแบงค์6ค่ะ
พี่โสพล1 8 9พี่โสพล9 ค่ะ
ขอบคุณ 9ค่ะโอ้โห
พี่ก๊อฟนักร้อง
พี่ก๊อฟ วางไมค์ไว้
พี่ 5 6พี่ก๊อฟ6นะคะ
พี่ก๊อฟของชามค่ะ
น้องออฟ 1
พี่บอมเบย์ พี่บอมเบย์ค่ะเดี๋ยวดูน้ำด้วยนะอย่าให้น้ำเหลือด้วยนะคะ
น้องออฟน้ำเหลือเยอะอ่ะ
เหลือเยอะไหมเอาน้ำเหลือเยอะหรอ
8ออฟ 8แล้วกันค่ะ
ได้8 ชามค่ะ
โอเคเริ่มนับนะคะ 1 2 10 11
เด็ก
เดี๋ยวก่อนมีคนไทยได้11ไปเลย โอเค1 7 7เนาะ
7ค่ะเดี๋ยวนะชู2นิ้วให้กล้องหน่อย
ธงพี่ธงชัย โอเค1 8 9น้องธงชัย 9
ขอบคุณน้องธงชัยก้าพี่บอมเบย์ค่ะช่วงขั้นขอสัมภาษณ์นิดนึงรู้สึกไงบ้างวันนี้
สุดๆครับ
สุดๆนี่คือ
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วอร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ
เดี๋ยวข้าวเย็นจะทานหรือเปล่า
ไม่ครับ
อยู่เลี้ยงเราบ้าง
ทานข้าวเย็น
พี่นิดของเรา1 9 10
พี่นิก10ชามค่ะพี่บอมเบย์ขอสัมภาษณ์พี่นิกก่อนเพราะว่าจำหน้าได้พี่นิกมาร่วมแข่งขันเมื่อปีที่แล้ว
พี่นิดปีที่แล้วได้รางวัลที่เท่าไหร่ ที่สองเหรอ
ปีที่แล้วได้รางวัลที่2พี่ค่ะวันนี้ตอนรู้สึกยังไงบ้างมาเข้ามาร่วมแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจอีกครั้งหนึ่งนะที่มาแข่งขันแล้วก็สนุกมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากอิ่ม
อิ่มมากข้าวเย็นทานไหมคะวันนี้คะ
พี่นิก
คงจะไม่อาหาร
คงจะไม่แล้ว
ก่อนมากินน่ะคิดว่าตัวเองจะได้ที่หนึ่งไหม แล้วตอนเนี้ย
ยอมแพ้
ไม่แพ้ไม่แพ้
เย็นชนะใจบอม
โอเคพี่หนึ่งหนึ่งเก้าสิบ
คุณหนึ่งสิบชามค่ะพี่บอมเบย์สัมภาษณ์คุณหนึ่งนิดนึง
หนึ่งสิบนะคะ โอเคพี่หนึ่ง
ดิฉันจำหน้าได้เหมือนกันผู้เข้าร่วมงานปีที่แล้ว
ปี ที่แล้วพี่หนึ่งก็มาใช่ไหมคะปีที่แล้วได้
อ่าปีแล้วได้แชมป์
ปีที่แล้วได้แชมป์ อ๋อตกลงแชมป์ของเราอยู่นี่ปีที่แล้วนะคะ
ใช่
ปีอ่ะก่อนมาคิดว่าจะได้แชมป์ไหมคะพี่หนึ่ง ทำไมคิดว่าไม่ได้ วาย
แข็ง
พี่หนึ่งแฮงมาค่ะ
แสดงว่าดิฉันว่าถ้าแข่ง
Hangover
พี่บอมเบ ย์
for last night
พี่บอมเบย์แต่ว่าถ้าแข่งขันกินทานข้าวต้มอาจจะชนะก็ได้นะถ้าแข่งมาเนี่ย
ถ้าแฮงมาต้องกินข้าวต้มกับเนาะผักบุ้งไฟแดง
เนาะ ใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะพี่เดียวของไทยค่ะ
โอเคพี่หนึ่งขอบคุณ โอเค1 5 6 6นะคะพี่ปอย
พี่บอยหกชามขอเสียงปรบมือให้กับหญิงไทยคนเก่งของเราด้วย
ขอบคุณนะคะพี่ปอ ย
จะมาจับฉลากกันอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะได้ทานฟรีตลอด 1 ปีนะคะ
โอเค 1 ปีนะคะวันที่ 5
ขอเสียงปรบมือให้คุณแคมคุณเพชรด้วยค่ะเชิญด้านหน้าด้วย หน้าได้เยอะเลย
แต่เขาจำที่ไม่ได้ปีหน้าไม่รู้เขาจะจ้างหรือเปล่าคะใหญ่กว่าเดิมอีก
ใหญ่แต่ก็ยังสวยนะ Try ดูดี before ดูดี
ใหญ่
I did just that. I did just that.
Ah, how was it?
It was good.
Ah, it's good. Okay, thank you very much. 2,500 ดอลลาร์นะคะ For the winner, you're gonna get 2,500 นะคะรางวัลที่ 2 นะคะ เงินรางวัล 1,200 ค่ะ รางวัลที่ 3 เงินรางวัล 600 ดอลลาร์นะคะ รางวัลที่ 4 เงินรางวัล 400 ดอลลาร์ แต่ว่ารางวัลสุดท้ายเนี่ยดิฉันอยากได้มาก ได้ทานก๋วยเตี๋ยวฟรี 1 ปีค่ะ พี่บอมเบย์
ค่ะ
และรางวัลที่ 6 พี่จอนฝากบอกว่าให้เอาพี่บอมเบย์กลับบ้านด้วย
เลี้ยงไหวไหมคะ
แล้วถ้าใครนะคะมี ไม่มีเวลามาถึงที่บันไดก็ไปที่แคปรามาต้าได้
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ BKK นะครับ เข้าไปด้านในเลยเห็นป้ายดูดีเลยนะฮะ BKK แคปรามาต้านะครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ไหมคะรสชาติ
เหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิม
เครื่องปรุงความสะอาด
แล้ว
เอกลักษณ์ต่างๆ
ดูดีได้เหมือนเจ้าของร้านนะสวยเหมือนเดิม
เจ้าของร้านเขาสวยอยู่แล้วค่ะเขาอมตะ นะพี่บอลเนาะใช่
ลุกขึ้นยืนได้แล้วครับเขย่าได้นะฮะ
โอเคอันนี้คือรางวัลที่5นะคะร่วมกัน2คนแล้วเดี๋ยวเราจะจับฉลากอีกทีว่าใครจะเป็นผู้ได้
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ด้วยกันนะคะขอเรียนเชิญคุณออฟคุณลิซ่าและคุณยาค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือในครั้งหนึ่งด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะขอบคุณค่ะรางวัลที่4กี่ชามครับพี่นุ่น
8ชามค่ะ
รางวัลที่5ล่ะ
รางวัลที่5 7ชาม
อ๋อ7 7 8 9
7 8 9ค่ะและรางวัลที่3นะคะมีทั้งหมด3ท่านด้วยกันขอเรียนเชิญคุณโสพล
9 พี่โสพ
คุณธวัชชัยคุณธงชัยค่ะและคุณเดียค่ะ
ร พี่ไหน
รางวัลที่ 3 600 ดอลลาร์นะคะ
โอเครางวัลที่ 3นะคะ 600นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวผู้ขอเรียนเชิญพี่ตานะคะมอบรางวัลให้กับผู้ชนะรางวัลที่ 2ของเรานะคะ
โอเค รางวัลที่ 2 รางวัลที่2เท่าไหร่คะปุยนุ่น
10 ชามค่ะพี่บอมเบย์
10 ชามโอเค
รางวัลที่2นะคะ10ชามผู้ที่ได้รับรางวัลที่2นะคะได้แก่คุณหนึ่งและคุณนิกค่ะ
โอเคพี่หนึ่งพี่เน็ก
ปรบมือด้วยปรบมือด้วย
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะกองเชียร์พี่หนู
พี่นิกและพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งพี่นิกนะคะ มา
รางวัลที่2นะคะ
ค่ะโอเค
1,200 ดอลลาร์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอเคต่อไปนะคะรางวัลที่1
ขอบคุณมากๆค่ะ และต่อไปรางวัลที่1ขอเรียนเชิญคุณแม่จารุวรรณนะคะ
The winner of the year
ปลายแสงค่ะ พี่บอมเบย์คะทราบไหมคะว่าคุณแม่จารุวรรณเป็นใครหรือเราเรียกว่าคุณแม่ดำเป็นแม่คุณพี่ปุ๊กกี้ชาลาล่า
2000 ไม่รู้ได้ยังไงค่ะ
My heart goes ชาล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 า
หนูว่าเป็นน้องหนูว่าเป็นลูกสาวแม่ป้อม น้องสาวแม่ดำอีกที โอ้งงมากนะคะ
แม่ดำเป็นแม่พี่ปุ๊กกี้นะคะ
โอเคค่ะรางวัลที่หนึ่งนะ
แม่ดำมา วันนี้มาให้เกียรติมอบรางวัลให้กับผู้ที่รับรางวัลที่1นะคะ
ใช่ค่ะ
รางวัลที่1ทั้งหมดด้วยกัน11ชามนะคะ
11 ชาม
วันนี้ใช่เป็นชาวต่างชาติด้วย1ท่านขอเรียนเชิญคุณแม่เบเนดิกค่ะเบเนดิก
เบเนดิก
และพี่ใหญ่ค่ะ
แอน ยอย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่บอมเบย์ขอสัมภาษณ์รางวัลที่1ได้ไหมอ่ะ
ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณนะไม่ได้
ขอบคุณค่ะแม่ดำขอบคุณค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับได้รับรางวัลที่1
อิ่ม
หนึ่งคำ
ก่อนที่จะกิน โอเค
โอเคอ่ะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมแข่งขันนะคะร่วมถ่ายรูปหมู่เลยค่ะมา
ขอ ค่ะ เรียนเชิญ
ขอเชิญทุกคนเลยนะคะ
คุณ พี่จอนพี่มนต์นะคะพี่ตั้มเนี่ยค่ะผู้ร่วมแข่งขันทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมแข่งขันในวันนี้นะคะ
ค่ะ yes ขอเชิญนะคะทุกคนร่วม
ถ่ายรูปหมู่
มาน้องซันมา
ทุกท่านเลยพี่สมพลค่ะเชิญค่ะ
โอเค พี่นิกน้องซันลิซ่า
พี่เดียค่ะ
แคม
เชิญเลยนะคะ
ใครอีกคะ
วันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากผู้เข้าร่วมเข้าแข่งขัน
ไม่ดำค่ะไม่
เจ้าของร้านดู๋ดี่ป้ายแดงของเราผู้ใจดีนะคะวันนี้
โอเค
มอบรางวัลมากกว่า 5,000 ดอลลาร์เลยพี่ตั้มเชิญเลยค่ะ
พร้อมกับแม่ดำนะคะให้เกียรติมาให้รางวัลนะคะโอเคผู้ชายเยอะหน่อยค่ะโอเคนะคะ
1 2 3เฮ้ อีกรอบได้ไหมคะ1 2 3เฮ้
โอเค
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแข่งขันกับเราในวันนี้
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณกองเชียร์ทุกท่านที่มาร่วมเชียร์ร่วมสนุกสนานกัน ทางร้านดูดีก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ แล้วก็ ปีหน้าเราจะจัดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนวันแต่ว่าในเดือนเดิมนะครับ เดือนธันวาคมปลายปี ซึ่งเงินรางวัลก็จะมากขึ้นกว่าเดิม
มากขึ้นกว่าเดิมอีกมากขึ้นทุกปีใช่ไหมคะพี่จอนใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุกรางวัลครับ ทุกปีครับทุกปีก็จะมากขึ้นครับ เราสมัครไว้เลยใช่ไหมครับแชมป์เขาสมัครไว้แล้วนะครับ ปีหน้าถ้าเกิดใคร ยังข้องใจอยู่ยังคิดว่าตัวเองทานได้มากกว่านี้ก็เชิญสมัครไว้เลยนะครับ เอาว่าเงินรางวัลก็จะเยอะขึ้นแล้วก็
ปีหน้าถ้าแบบพิธีกรขาดคนได้ไหมคะ
ได้ครับใครจะขาด
หนูนี่แหละ
อ๋อจะมา
หนูอาจจะร่วมเข้าแข่งขันก็ได้ค่ะปีหน้าปีนี้ซ้อมกินแล้วแต่หนูซ้อมไม่ทัน
แข่งใช่ไหม ได้เลย โอเคได้เลย ปีหน้าเดี๋ยวพี่บุฟเฟ่พี่บอมเบต้องหาคนอื่น
เอาโอเคค่ะ
มาเป็นพิธีกรแทนด้วยนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณพี่มนต์กับพี่จอนมากนะคะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีป้ายแดงค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแล้วเจอกันปีหน้าครับผมครับขอบคุณครับ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าเรามีอีกหนึ่งสาขาที่แคมป์พารามาต้านะคะที่ BKK ใช่
ใช่ที่แคมป์พารามาต้าทุกอย่างเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมวัตถุดิบความสะอาดการบริการเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะคุณนุชใช่ค่ะ
ทุกอย่างเหมือนเดิม รสชาติ ใช่ ค่ะใช่แล้วค่ะต้องไปเลยใช้ไม่เคยลองไปที่นั่นเลยพี่ใหญ่คะรางวัลที่หนึ่งวันนี้ดีใจไหม
ใช่ค่ะ
ดีใจครับ
ดีใจแล้ววันนี้คิดว่าจะทานข้าวเย็นหรือว่าข้าวเช้าพรุ่งนี้ได้ปะ
ก็อีกสักอาทิตย์หนึ่งฮะ
อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะพี่ใหญ่บอก
พี่ใหญ่ก่อนมาคิดไหมมี ไงแว็บแรกคิดว่าจะที่หนึ่งไหมปีนี้
ก็มันน่าจะติดสักสองสักสาม
ปีที่แล้วได้ที่อะไร
ที่สอง
อ๋อโอเค
ที่หนึ่งร่วมแต่แพ้
ที่หนึ่งร่วมแต่แพ้โอเค
ใช่แต่ปีนี้ก็ดีใจเนาะเจอผู้เข้าแข่งขันที่มาร่วมงานอีกอ่ะขอไปมีอีก How do you feel for this competition?
What is it?
How do you feel today? How was it?
Oh, it's good. It was good.
For the winner.
Very fun.
Yes. You can maybe next year you can tell your friend for
Oh yeah.
yeah, for enjoy with us for like a noodle contest or something you
Yeah. Definitely.
welcome this for another people or for another national, okay?
Oh yeah.
Thank you for joining us. Okay. ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ดูดีป้ายแดงปี3
นะคะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณมากค่ะแล้วพบกับพี่นุ่นและพี่บอมเบย์ได้ใหม่สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนขอขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Trying to reach inside of me, trying to drain my energy. Let me show you just what I'm made of. Simple curiosity, trying to take a bite of me. Let me show you just what I'm made of now. Trying to reach inside of me, trying to drain my energy. Let me show you just what I'm made of.